สวัสดีครับผมพบกับรายการหลังไมค์บอลที่มาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 21/12/2564 นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของโรนัลโด้ใจบุญ ลดโปรแกรมแข่ง เอเอฟ คัพ และไรโอล่าไม่ปิดโอกาส ฮาลันด์ พร้อมเราไปฟังกันครับ โรนัลโด้ใจบุญ คริสเตียโน โรนัลโด้ นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่อดัง แสดงความช่วยเหลือเหตุการณ์ภูเขาไฟบนเกาะลาปามาที่ปะทุมาเป็นเวลานาน ด้วยการส่งเสื้อทีมชาติโปรตุเกสหมายเลข 7 พร้อมลายเซ็นของตัวเอง เพื่อเข้าร่วมประมูลเพื่อหารายได้ช่วยเหลือเหยื่อจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งนี้โรนัลโด้ไม่ได้เพียงช่วยเหลือส่วนนี้ ยังมีส่วนช่วยเหลือสังคมอื่นๆอย่างสม่ำเสมอ โดยก่อนหน้านี้เขาเคยบริจาคเงินไป 850,000 ปอนด์ให้กับโรงพยาบาลในโปรตุเกสในช่วงโควิดอีกด้วย โอ้โห ใจบุญจริงๆนะครับ ลดโปรแกรม เอเอฟ คัพ เกม เอเอฟ คัพ รอบ 3 และ 4 จะไม่มีการแข่งขันเพิ่มในนัดรีเพลย์ในฤดูกาลนี้ ด้วยสถานการณ์โควิดที่กลับมาระบาดหนักขึ้นในอังกฤษอีกครั้ง โดยสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เพียงโปรแกรมเกม เอเอฟ คัพ เกมแข่งขันอื่นๆก็ถูกเลื่อนออกไปมากขึ้น โดยนักเตะและเจ้าหน้าที่ในทีมติดเชื้อมากขึ้น ส่งผลต่อความพร้อมในการลงเล่นอีกด้วย ทำให้สมาคมฟุตบอลอังกฤษต้องตัดสินใจที่จะงดการแข่งขันรอบรีเพลย์ออกไป ไรโอลาไม่ปิดโอกาส ฮาลันด์ มิโน ไรโอลา เอเย่นต์ของฮาลันด์ นักเตะดาวยิงของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ตอบรับข้อเสนอของบาร์ซ่า หากมีข้อเสนอที่ดีกว่า โดยฮาลันด์มีข่าวการย้ายทีมอยู่บ่อยครั้ง ไม่เพียงบาร์ซ่าแต่ทีมใหญ่ๆในยุโรปก็ให้ความสนใจเช่นกัน โดยไรโอลาได้ให้สัมภาษณ์ที่เกี่ยวกับบาร์ซ่าไว้ว่า บาร์เซโลนาจะยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ดีสุดในโลก ถึงแม้พวกเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ในตอนนี้ก็เถอะ ในปีหรือ 2 ปีนี้พวกเขาจะกลับมา พวกเขาจะมีพลังในการหาข้อตกลงทางเศรษฐกิจที่ดี พวกเขาต้องใช้เวลา 1-2 ปีในการกลับมา มิโน ไรโอลากล่าว หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ